สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวี ผมหนุ่มเสรภูมิครับมาพบกับท่านอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็มาขยายความครับหลังจากเราอยู่ในกลุ่ม ได้มาพูดมาคุยกันในคลิปที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ชัด ที โอ ที นะฮะ พี่หนุ่มโคราชพี่แดงสามวาและอาจารย์ชนะศึกนครศรี นะครับผมก็พยายามที่จะรวบรวม กลุ่มเหล่านี้เข้ามาได้พูดคุยกันครับมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน นะครับ ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งว่าขบวนการในการที่จะล้มรัฐบาลเขาประกาศชัดเจนนะครับว่าเขาจะล้มรัฐบาล นะครับเขาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่รักษาแผ่นดินรักษาชาติแล้วนะครับตอนนี้เขานะครับมุ่งเป้าที่จะล้มรัฐบาลนี้ให้ได้ครับเพราะเหตุผลอะไรพี่น้องก็จะได้ทราบกันแล้วว่าเขามีแทบจะไม่มีเหตุผลนะที่จะมาล้มรัฐบาลที่มาจากเสียงพี่น้องประชาชนเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นกับ มันมีขบวนการครับขบวนการพวกนี้ครับถ้าได้ประชาธิปไตยมาเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ผม ต้องพูดบ่อยๆผมต้องมาเรียนให้พี่น้องได้รับทราบกันว่า นะ กลุ่มพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นจตุพรพรหมพันธ์นะ ทนายนกเขาเกศธุรวนิชนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการที่มานั่งคุยกันมาจับกลุ่มคุยกันครับนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับเขาก็จะมา นั่งคุยกับใครนะครับ กับ พินิจจารุสมบัติ นิพิษนะฮะจารุสมบัตินะครับ ที่มาเปิดเผยว่าเขามาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ ต้องย้ำให้ทราบนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ครับมันไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าพวกนี้ฮะ มันมีขบวนการ ที่จะจ้อง ล้มล้าง ระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาได้ดิบได้ดีมากับอำนาจเผด็จการนะครับอย่างเช่นนี่ครับเป็นไม้เบื่อไม้เมานะครับไม้เบื่อไม้เมา กับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาตลอด เจตธุรวนิชครับ มารู้จักกับเขาหน่อยหนึ่งนะครับเขาเป็นนักวิชาการกฎหมายครับประธานหลักสูตรนะนิติศาสตร์บัณฑิตกับมหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย นะฮะ กรรมการคณะกรรมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะฮะกรรมการบริหารความเสี่ยงบริษัทสหมิตรนะฮะถังแก๊สจำกัดครับ มหาชนและพิธีกรรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับประเด็นทางการบ้านการเมืองของสังคมครับเนี่ย เจตเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นลูกครึ่ง เอลซัลวาดอร์นะครับจบจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ จบการศึกษาระดับปริญญาโทและเอกจากมหาวิทยาลัยนะรัฐสแตนฟอร์ดครับ และที่ไหนอีกครับประเทศสหรัฐอเมริกา นะ เป็นที่รู้จัก นะในการมาให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นกฎหมายที่เกี่ยวกับบ้านเมืองตามสื่อต่างๆนะตามทีวีต่างๆเนี่ย เขาบอกเหตุการณ์ เขาได้ดิบได้ดีจากการ ทำรัฐประหารเพราะอะไรครับหลังเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อปีสิบเก้า นะวันที่สิบเก้าครับกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเจตได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสมัชชาแห่งชาติครับ หลังจากรัฐประหารในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจตโทรวนิชครับได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะกรท ให้เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรรมการในคณะกรรมกรรมกรรมการปฏิรูปประเทศไทย ด้านการปกป้องและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบครับ เนี่ย เขาได้ตำแหน่งครับ เขาได้ตำแหน่ง จาก การยึดอำนาจ เขาก็คงหลงไหลแหละครับเพราะว่าหลายคนครับ พี่น้องประชาชน หรือ เอฟ ซี ผมบอกว่าทำไมพวกนี้ไม่ไปตั้งพรรคการเมืองครับ พวกนี้ไปตั้งพรรคการเมืองแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นจตุพรพรหมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสนธิลิ้มทองกุลครับ พวกนี้อยู่เวียนว่ายตายเกิดนะ ไปทางนี้ไม่ได้ไปทางอื่นนะครับ พันธมิตรครับ พอก่อตัวเสร็จสรรพครับ หลังจากการ เลิกการชุมนุมแล้วครับไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ครับก็ล้มเหลวครับแตกแยกกันนะฮะ เพราะว่า โดยรวมแล้วครับพันธมิตรนี่ครับมันไม่มีคน นะครับ มันไม่มีคน เพราะอะไรครับ เพราะคนที่ไปหนุนพันธมิตรนะก็คือพรรคประชาธิปัตย์เก่าครับ พวกแกนนำเก่าๆครับ พวกสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับขนคนมา อีกส่วนหนึ่งก็มีเงินครับมีนายทุน นะครับ นั่นนะ พันธมิตรถึงมีคนครับ หลังจากนั้นหลังจาก พันธมิตรลามือไป เขาก็ต้องปั้นคนขึ้นมาอีกครับก็ปั้นสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเป็นกปสขึ้นมาครับ ก็คนจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับ ผมถามนะลูกชายของสุเทพเทือกสุบรรณครับมาเป็นรัฐมนตรีอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ครับ แล้วใครจะไปหนุนพันธมิตรครับ เจตบอกมาเหอะพี่น้องลงเลยเตรียมรองเท้าเตรียมเสื้อผ้ามาครับ อย่างไงเสียกับทนายนกเขาจตุพรพรหมพันธ์คงไม่ให้อดข้าวอดน้ำหรอกพอที่จะหามาให้กินได้ครับ ลองดูสิครับ ใครไม่เชื่อผมก็ลองดูครับลงไป นะครับเดินตามจตุพรเดินตามนกเขาครับ จตุพรไปนั่งอยู่กลางวงล้อมของพันธมิตร ซึ่งจตุพรมีคนเดียวโดดๆนะครับไปอยู่ตรงนั้นไป นะ ไปร่วมกับเขาครับ พอจตุพรพูดทีก็เฮทีตบมือทีครับ นั่นหมายความว่าเขาได้บุคคลคนหนึ่งครับที่อยู่ฝั่งเสื้อแดง ที่เคยอยู่ฝั่งเสื้อแดงครับ และจตุพรพูดเป็นตุเป็นตะเลยครับอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีครับสมัยจตุพรเป็นประธานนปชทำไมจตุพรไม่พูด เพราะอะไรครับ หรือว่าเพราะว่าจตุพรพรหมพันธ์นี่ครับมีผลประโยชน์อยู่กับกลุ่มเสื้อแดงอยู่กับนปชอยู่กับพรรคเพื่อไทยครับถึงไม่พูดครับ เวลาออกไปแล้วอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีครับนั่นหมายความว่าใครที่โกหกตอแหลครับใครที่โกหกพี่น้องประชาชนใครที่ตบัดสัตย์กับพี่น้องประชาชนครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมถามครับ ผมข้องใจมากครับ เราเองไม่ว่าจะเป็นพี่ชัดทีโอทีหนุ่มโคราช พี่แดงสามวาครับอาจารย์ชนะศึกนครศรีคือคนพวกนี้ไม่เคยเปลี่ยนนะ ไม่เคยเปลี่ยนครับ ไม่สะทกสะท้านใครจะว่าอย่างไงก็แล้วแต่ไม่สะทกสะท้านครับเราถือมั่นตั้งมั่นครับที่เราจะเดินไปแบบนี้ ใครจะบอกว่าเราเป็นนายแบบเป็นนายแบบก็แล้วแต่ครับไม่เป็นปัญหาไม่มีปัญหาครับ เพราะเราคือสื่อ เพราะเราคือคนสาธารณะที่จะให้คุณวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ นี่ฮะ ความเห็นแตกแยกไม่เป็นไรครับ แต่พรรคเพื่อไทยเองเขาเขาไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทย หลายคนเขาบอกว่าไปอยู่ใต้ตีนเขา ไปอยู่ใต้ รองเท้าบูทครับ แต่ดูเห็นไหมครับ พรรคเพื่อไทยพูดเท่าพรรคเพื่อไทยทำครับ แม้แต่นายกทักษิณชินวัตรเองกลับมาครั้งนี้ครับเห็นไหมฮะ กล้าพูดไหม แม้กระทั่งบอกว่าพรรคร่วมนะ ถ้าไม่อยากร่วมก็ออกไม่เป็นไร มีอะไรไหมครับ เออ มีอะไรไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าคนเป็นรองถ้าคนอยู่ใต้อำนาจเขาจริงๆครับจะไม่กล้าพูดคำนี้เลย นั่นหมายความว่านายกทักษิณเห็นแล้วว่าเขาจะทำอะไรได้ครับ พวกนี้มันถึงกลัวไง พวกนี้ถึงกลัว กลัวพันตำรวจโททักษิณจะมีอำนาจอีก แต่ตอนนี้ก็มีอำนาจอยู่แล้วครับมีอำนาจในหัวใจพี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่าสั่งใครก็ได้นะ ในรูปแบบครับ ผมถึงบอกว่า พรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ครับอย่าประมาทครับ ทักษิณมาใหม่ๆบอกว่าทักษิณหมดมนต์ขลังแล้วครับไม่มีบารมีแล้วครับผลสุดท้ายทักษิณเดินไปไหน ทักษิณลงพื้นที่ไหนครับ คนเสื้อแดงก็ยังเต็มบ้านเต็มเมือง คนที่รักทักษิณก็ยังเต็มบ้านเต็มเมืองครับ พี่น้องเชื่อผมไหมล่ะครับ ถ้าเกิดอีกสองปีข้างหน้ามีการเลือกตั้งครับทักษิณเดินคู่กับพรรคเพื่อไทยอะไรจะเกิดขึ้นครับ ใครจะเป็นอันดับหนึ่งในการ ได้สสเยอะหรือมากกว่ากันครับ ผมเชื่อนะครับ หลายคนบอกว่า มันอาจจะจับมือกันไม่ได้ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเอง มีเสียงเกือบถึงครึ่งหนึ่งแล้วครับพรรคประชาชนมาอีก ผมว่าพรรคการเมือง เขาไม่ฆ่ากันหรอกครับ เขาไม่ทิ้งกันหรอก แต่ด้วยความจำเป็นเนี่ยครับ แนวทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยครับ มันรวบรวมไม่ได้เขาก็ต้องทำ นี่คือความจำเป็นนะครับ ไม่ใช่อยากทำครับ ถึงบอกว่าบทบาทในการเล่นนะครับมันเล่นต่างกันครับ ขนาดพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่แบบว่า นะครับไม่เผาผีกันเลยครับ มันยังกลับมารวมกันได้ครับ ก็ผมก็ไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเองนะครับจะจับมือกันไม่ได้ในอนาคตนะครับ ถามบอกงี้เลยครับเออ แล้วมีประเด็นหนึ่งครับในวงสนทนา ในลงในวงสัมมนาเขาบอกว่า วันนี้พี่ชัดก็พูดได้ชัดครับ ว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยครับ ทางการรถไฟเองเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายครับ เอาพื้นที่ต่างๆมาให้เอกชนเช่าครับ เช่าสร้างคอนโดสร้างบ้านสร้างอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่าที่การรถไฟเนี่ยมันมีทั่วบ้านทั่วเมืองครับเต็มบ้านเต็มเมืองครับ เขาบอกว่าถ้ารัฐบาลจะมาแสวงหากับ นะฮะ พวกนี้ครับพวก รถไฟไฟฟ้าพวกอะไรเนี่ยครับมันไม่ใช่แล้วเขาบอกใช่สิครับการทำธุรกิจเนี่ยขาดทุนอยู่บ่อยๆมันก็อยู่ไม่ได้บริษัทก็อยู่ไม่ได้ประเทศก็อยู่ไม่ได้ครับ ถ้าคุณบอกว่านโยบายที่รัฐบาลทำเนี่ยมันผิดทุกเรื่องมันไม่ใช่ครับเขาหาทางแก้ไขครับไม่ใช่ว่าให้ทนทู่ซีให้พวกมึงสบายอยู่ตอนนี้ครับ สภาพการรถไฟทำอะไร ไม่อยากทำอะไรเลยครับ มันก็เบิดเหมือนเดิมๆรถไฟก็ยังมีเน่ามีเหม็นมีโอสารพัดครับ ความปลอดภัยไม่มีครับ สหภาพมีอะไรครับมีหน้าที่ต่อรองอย่างเดียว รถเมล์ ถ้าองค์การขนส่งมวลชนมีปัญหาปุ๊บเขาก็สัมปทาน ให้บริษัทร่วมเข้ามาทำครับเพราะว่ามันขาดทุนครับ คุณบอกว่าใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของงบประมาณของภาษีพี่น้องประชาชนให้เป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์ตรงไหนล่ะครับมีแต่สหภาพเอาไปกินเอาไปกินเอาไปแดกต้องบอกง่ายๆ เนี่ย พี่น้องประชาชนได้อะไรครับ เวลาเอาไปใช้อย่างหนึ่งคุณก็ไปยุแยงแข่งแต่แข่งรั่วกับอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าคุณก็เสียภาษีเหมือนกันแต่ว่าคุณไม่ได้ประโยชน์ครับเช่นเดียวกับรถเมล์ไง รถเมล์อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับถ้ารัฐบาลเอาไปเข้าไปอุดหนุนเอาเงินไปช่วยเหลือครับคุณก็บอกว่าคนมานอกไม่ได้นั่ง ผมถามคุณอย่างนี้ได้ไหมการรถไฟหรือสหภาพการรถไฟเนี่ยครับ ที่ไปนั่งคุยกับจตุพรพรหมพันธ์เจตโทรวณิชเนี่ยครับ ผมถามว่าผมอยู่ร้อยเอ็ดไม่มีรถไฟเนี่ยครับผมเสียภาษีเหมือนกัน แล้วรัฐบาลเอาเงินไปอุดหนุน รถไฟครับ ผมเสียเปรียบไหมครับ นี่มันเป็นปัญหาแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นนี่ฮะ เวลาไปช่วยคนใต้ คุณก็บอกคุณคนเหนือมีปัญหาไม่เห็นช่วย นี่คือคารมนี่คือคำพูดของพวกคุณนะครับ ยุแยงตะแคงรั่ว เวลาไปช่วยภาคอีสาน เวลาจะไปช่วยชาวไร่ชาวนาคุณก็บอกคนกรุงเทพไม่ได้ทำไร่ทำนาครับเอาเงินภาษีจากคนกรุงเทพมหานครนะครับเอาไปช่วยพี่น้องเกษตรกรครับนี่นิสัยคุณเป็นแบบนี้ครับระยำแบบนี้ นะครับไม่เคยเห็นดีเห็นงามครับคนในประเทศคือคนทุกคนที่มีสิทธิ์เท่ากันครับ แต่พวกคุณเนี่ยก็พยายามที่จะจับ เรื่องแบบนี้ครับมาเปรียบเทียบครับให้มันเกิดปัญหาให้ได้ครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งประชาชนไม่มีปัญหาครับแต่พวกมึงเนี่ยมีปัญหาครับ ภาษาอะไรล่ะครับประเทศชาติจะเดิน พวกมึงยังมันตั้งกลุ่มครับ ประกาศชัดเหลือเกินครับฝ่ายความมั่นคงต้องมองนะครับ อาจารย์หาเหวอะไรประมาณนี้ครับ สันดานมันขุดยากครับ นิสัยพอขุดได้ครับแต่สันดานมันขุดยากครับประกาศบอกว่าเรามีหน้าที่จะล้มรัฐบาลชุดนี้ครับระยำไหมครับ เจตพูดเองครับ เปิดคลิปดูครับ นะ ประเด็นเดียวกันครับผมเนี่ยในอดีตในการต่อสู้นี่ครับ ผมฟ้องว่าสิทธิกุญชรนะครับแค่บอกว่าเรามีอาวุธอะไรก็ยกมาสู้นะเอามาจับมาสู้ กับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับ ผมฟ้องที่กองปราบนี่ครับผมฟ้องที่กองปราบครับ ร้อยสิบหก ล้มล้างการปกครอง นะครับจนวสิทธิเดชกุญชรตายคากันกับคดีกับผมนะครับคดีอยู่โชคชัยวสิทธิเดชกุญชรเสียชีวิตครับ เนี่ย ผมทำถึงขนาดนั้นครับ เช่นเดียวนี้ประกาศชัดเลยครับ เขามาจากระบอบประชาธิปไตย แต่เกตโทรวนิชบอกว่าจะล้มรัฐบาลชุดนี้ให้ได้ครับมีหน้าที่ล้มรัฐบาลชุดนี้ให้ได้ครับส้นตีนนี่ครับ ต้องบอกส้นตีนนี่ครับ มึงล้มเมื่อไหร่มึงก็โดนส้นตีนพี่น้องประชาชนทันทีครับ มึงจะจบมาจากไหนจากจากต่างประเทศหรือจากนอกประเทศก็แล้วแต่ครับถ้ามึงมีความคิดแบบนี้ครับ เขามาจากระบอบประชาธิปไตยมาจากเสียงพี่น้องประชาชนรวมเสียงได้ถึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีไอ้เกตมึงรู้หรือเปล่า ฝากไว้ครับจะทำอะไรก็ต้องคิดครับไม่ใช่ว่าอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์และจะพูดถูกทุกเรื่องไม่ใช่ครับ ถ้าพูดอย่างนี้ครับหมาหมาครับเพราะต้องบอกแบบหมาหมาครับพูดแบบหมาหมาครับเพราะว่าสิ่งที่พูดไปนั่น มันไม่ใช่อาจารย์พูดครับ นั่นเป็นกลุ่มครับ ที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อจะล้มล้างระบอบครับเพราะว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยครับ เขาเลือกกันในสภาเขาให้พี่น้องประชาชนเลือกมาครับ แล้วก็บอกว่าพวกเราไม่เคยได้เลือก ตัวแทนของพี่น้องประชาชนแล้วครับนั่นแหละคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่ในอยู่ในสภานั่นแหละครับ ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่านั้นแหละครับมึงจะแปลอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ ถ้าออกมาออกดีก็ไม่เป็นไรครับถ้าออกไม่ดีครับระวังตีนพี่น้องประชาชนครับ หลายตีนด้วยผมจะบอกให้ครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ สำหรับเรื่องนี้สวัสดีครับ